ปฏิบัติการ เอาคืนคนในป่า ครม.จะไร้ วงษ์สุวรรณ ท่ามกลางกระแสข่าวการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ภายใต้รัฐบาลนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2คาดการณ์กันว่าแทบทุกพรรคจะมีการขอปรับเฉพาะบุคคลที่มาดำรงตำแหน่งเดิมตามโควต้าที่ได้แต่สำหรับพลังประชารัฐนั้นแม้หัวหน้าพรรคและน้องชายหัวหน้าพรรคไม่อยากถูกปรับออกแต่ก็ต้องจำใจยอมรับเพื่อให้ยังพอมีอำนาจอยู่ในรัฐบาลต่อไปวันนี้7ดอกจิกจะสรุปที่มาของการไม่มีวงษ์สุวรรณในรัฐบาลชุดใหม่ให้ฟังครับย้อนกลับไปในปี 2547 ที่นายทักษิณยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นั้นพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรผบ.ทบ.ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายทักษิณยังเหลืออายุราชการอีก1ปีแต่ด้วยกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงทั้งจากภายในกองทัพและจากสังคมทำให้นายทักษิณแต่งตั้งให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณซึ่งขณะนั้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.และเป็นทหารสายการเมืองสนิทสนมกับกลุ่มวังน้ำเย็นของนายเสนาะเทียนทองขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ชนิดหักปากกาเซียนเพราะขณะนั้นมีตัวเต็งคนอื่นๆอีกหลายคนแถมตัวพลเอกประวิตรเองก็เหลืออายุราชการเพียง1ปีเช่นกันซึ่งเกือบ20ปีต่อมานายทักษิณออกมาตอบโต้พลเอกประวิตรที่พาดพิงว่าเป็นที่มาของการปฏิวัติโดยนายทักษิณระบุว่าท่าทีน้ำเสียงขึงขังไม่อ่อนหวานเหมือนตอนมาเกาะโต๊ะขอเป็นผบ.ทบ.เลยแต่สาเหตุที่มีอิทธิพลให้นายทักษิณยังเคืองแค้นบิ๊กป้อมก็คือเรื่องแต่งตั้งให้เป็นผบ.ทบ.นี่แหละเพราะมันกลายเป็นการปูทางไปสู่ตำนานบูรพาพยัคฆ์เพราะหลังจากบิ๊กป้อมเกษียณก็มีนายทหารจากบูรพาพยัคฆ์ก้าวขึ้นเป็นผบ.ทบ.ถึง3คนและหนึ่งในนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลำพังความเจ็บแค้นในอดีตยังไม่พอความแค้นกลับถูกเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกโดยการที่นายทักษิณเชื่อว่า40 สวที่ยื่นถอดถอนนายเศรษฐามาจากการสนับสนุนของคนในป่าจึงทำให้มีกระแสข่าวเรื่องการปรับครม.ด้วยการเขี่ยพลังประชารัฐออกจากรัฐบาลและตามมาด้วยการที่นายสามารถคนที่อ้างว่าสนิทใกล้ชิดลุงป้อมออกมาอวยลุงป้อมว่าเหมาะจะเป็นนายกหากนายเศรษฐาถูกถอดถอนซึ่งต่อมาก็ได้เห็นพลังของกลุ่ม30 สสพลังประชารัฐสายนายธรรมนัสที่ไม่เล่นด้วยกับนายสามารถและแสดงให้ลุงป้อมเห็นว่าสสพลังประชารัฐ30ชีวิตพร้อมจะล่องนาวากับรัฐบาลเพื่อไทยต่อไปและอีกหนึ่งสาเหตุที่นายทักษิณจะเอาคืนลุงป้อมก็เพราะโควต้ารัฐมนตรีว่าการที่เพื่อไทยให้กับพลังประชารัฐที่น้องชายลุงป้อมพลตำรวจเอกพัชรวาทเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรกลับไม่ยอมทำงานทำการเอาแต่ไปเปิดงานอีเวนต์ปลูกป่ากับงานจับลิงลพบุรีโดยที่ให้ลูกสาวมาเป็นผู้กำกับการทำงานแทนตัวเองจนการทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแทบไม่มีความก้าวหน้าไม่มีความสำเร็จไว้ประดับผลงานรัฐบาลการปรับครม.ครั้งนี้จะเป็นการเอาคืนอีกครั้งจะมีหรือไม่มีชื่อน้องชายคนในป่าอาจจะต้องรอให้นายทักษิณแน่ใจก่อนว่าคดีมาตรา 112 ที่จะมีการตรวจหลักฐานคู่ความที่ศาลอาญาในวันนี้ซึ่งนายทักษิณได้ไปด้วยตนเองจะมีแนวโน้มรอดพ้นความผิดหรือไม่เพราะคดี 112 ของนายทักษิณก็เป็นอีกหนึ่งแรงแค้นที่เชื่อว่าคนในป่านั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ